ค่ะวันนี้นะคะสวนคุณดาบสเราจะมาสาธิตวิธีการทำฮอร์โมนไข่กันนะคะ อันนี้คือฮอร์โมนไข่ที่ทำเสร็จแล้วเมื่อวานนี้นะ แต่ว่าเราต้องหมักอีก สิบห้า วันเราถึงจะใช้ได้นะคะ ฮอร์โมนไข่มีคุณสมบัติดียังไง ก็คือทำให้ผลผลิตดีนะคะ โดยการที่ถ้าเกิดใครที่ชอบเอ่อไม่ต้องใช้เคมีใช้แบบเอ่ออินทรีย์ก็จะต้องทำฮอร์โมนไข่แบบนี้ค่ะ ช่วยทำให้ผลผลิตดีแล้วก็หวานนะคะแล้วก็ดกด้วย อ่า อันนี้บอก ทีนี้ส่วนประกอบนะคะ ก็จะมีไข่ที่เป็นหลักๆเลย ทีนี้เราเนี่ยซื้อไข่แบบไหนก็ได้นะคะ แต่เราซื้อแบบ เขาเรียกอะไร ไข่เปลือกบาง เพราะไข่เปลือกบางมาเนี่ย มันก็จะลูกเล็กนิดนึงนะคะ แล้วส่วนผสมก็คือ ถ้าเกิดเป็นเราจะทำฮอร์โมนไข่สักหนึ่ง เท่านี้นะคะ ก็ใช้ไข่ยี่สิบฟองนะคะ อ่ายี่สิบฟอง เอ็ม ร้อย เอ็ม ร้อย เนี่ยขวดแบบนี้นะคะห้าขวดนะ เสร็จแล้วก็ใช้ชูรส ชูรสยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ผงชูรส ยี่สิบ ช้อนโต๊ะ แล้วก็นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวเนี่ยก็คือจริงๆอ่ะใช้ห้าขวดเหมือนกัน แต่เราใช้ขวดใหญ่ไปเลยนะคะ ก็คือ เก้าร้อย มิลลิลิตรเนาะ เนี่ยค่ะ เราก็ต้องตอกไข่ก่อนนะคะ แต่ว่าเมื่อวานที่ทำไปเนี่ย เราต้องการแคลเซียมด้วย เราก็จะมีการใส่เปลือกไข่ไปด้วยนะคะให้มันป่นๆเล็กน้อยประมาณนี้ สวยไม่ต้องกลัวเลย สวยแบบใส่แบบกระเทาะใส่ต๊อกไปเลยแบบ อ่านั่นนะอย่างนั้นเลย นะคะ หลังจากที่เราตอกไข่เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ อ่ะ เราก็กวน กวนให้ไข่มันแตกนะคะ เหมือนเราตีไข่อะค่ะ ตีให้มันแตกให้ระหว่าง ไข่แดงกับไข่ขาวมันเข้ากันนะคะ อ่ะพอเราตีเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะใส่ส่วนผสมเลย ก็คือ อ่ะ ใส่นมเปรี้ยวไปเลยค่ะ นะคะ ตามส่วนผสมที่บอก เดี๋ยวเราจะติด
ใส่หมดเหรอ
อ่ะ ใส่หมดขวดเลยค่ะ แล้วก็ใส่ เอ็ม ร้อยไปอีกห้าขวดนะคะ จริงๆนมเปรี้ยวเนี่ยก็ต้องห้าขวดเช่นกัน ห้าขวดเล็กอะค่ะ แต่ว่าเราซื้อขวดใหญ่ใส่ไปเลย แล้วก็กลิ่นก็จะดีมาก ไม่ ไม่ได้กลิ่นรุนแรงอะไรนะคะ ใส่ เอ็ม ร้อย อ่ะ กวนๆ เอาวางไว้ ทัพพีวางไว้ในนี้ อ่ะ แล้วก็ใส่ชูรสไปด้วยนะคะ อีกยี่สิบช้อน อ่ะ ใส่ เอ็ม ร้อย อ่า ใส่ไปเลย แล้วกลิ่นก็จะหอมด้วย ฮอร์โมนไข่นี่จะหอมนะคะ กลิ่นไม่ ไม่เน่าเลย ทิ้งเอาไว้แบบเนี้ย สิบห้าวัน แต่ห้ามปิดฝานะ คือเรา
อันนี้พเจ็ด นะ
ผ้าเช็ดมือใช่ไหมคะ อ่ะ เอาทิชชู่ เดี๋ยวจะหยิบทิชชู่ให้ค่ะ
มันเปียกมัน
มัน
หมุนได้
อ่ะ เอาทิชชู่ เสร็จแล้วนะคะ เนี่ย เราห้าม เราห้ามปิดฝานะเราต้องให้อากาศเข้านะคะแล้วไม่ต้องกลัวถ้าเกิดมันมีหนอนมีอะไรนะคะก็คือปิดเอาไว้เฉยๆมันอาจจะมีอะไรไปไข่หรืออะไรไม่ต้องกลัวเพราะมันไม่เหม็นนะคะแล้วมันก็ไม่ได้สกปรกด้วยเราปิดเอาไว้อย่างเงี้ยแต่เราต้องพยายามกวนมันนะคะ ถ้าเราไม่กวนไม่ได้อ่ะเขาก็อยู่อยู่ในขั้นตอนที่ใส่อยู่นะเสร็จแล้วเนี่ยเวลาที่เรากวนมันเนี่ยนะคะเนี่ยมันจะเป็นเนื้อแบบนี้ ถ้าไปสักสิบวันเนี่ยพอกวนเนี่ยมันจะฟูขึ้นมาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีคล้ายๆแก๊สนะคะเราเราถึงต้องเว้นระยะก็คือต้องไม่ใช่ใส่เต็มเต็มถังนะคะต้องมีระยะให้เขาเขาเรียกอะไรมีอากาศที่เป็นช่องระบายเพราะเวลาที่เราคนเขาเนี่ยมันจะฟูขึ้นมาเลยนะคะเนี่ยอันนี้ก็เยอะแล้วเดี๋ยวก็ให้น้องใส่อ่ะอันนี้ใส่ยี่สิบช้อนโต๊ะแต่ถ้าเป็นพูนเอาแค่สิบช้อนนะคะ อ่าถ้าเป็นเอาเอาไปใกล้ๆเลยค่ะเอาไปใกล้ๆ อ่านับไปด้วย อ่า อ่ะค่ะ ตักใส่ หนึ่งช้อนแล้วไม่ต้องพูนมากสอง
สอง สาม
สามโอ้โห
สี่
สี่
ห้า
อ่า
หก
อืม
เจ็ด แปด เก้า
ตักพูนไปนั้นอ่ะ
สิบ สิบเอ็ด
<laughs> อ่า
สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
พอสิบห้าพอ
สิบหก
เออเพราะว่าสวยตักพูนมากไปเนาะถ้าพูนก็เราก็เนี่ยประมาณยี่สิบช้อนนะคะอ่าแล้วสวยคนอีกทีนึง
ค่ะ
เนี่ยก็คือเป็นการเสร็จขั้นตอนและทำฮอร์โมนไข่ง่ายนิดเดียวนะคะแล้วทิ้งเอาไว้สิบห้าวันแต่ว่าให้มันมาคนเขาคนแบบนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวพอไปสักสิบวันเนี่ยเขาจะมีแก๊สมันก็จะฟูขึ้นมานะคะพอฟูขึ้นมาเราก็หยุดคนแล้วเราก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายตอนที่ครบสิบห้าวันให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ